รุ่นนี้เป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆลูกค้าบอกเลยว่าพี่คุ้มนะ งานนะคะพี่เป็นลินินผสมฝ้ายนะเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในผ้าดีเลยงานตัวแพงงานนะคะพี่ตรงนี้พี่เห็นนะลายอ่ะจะเป็นงานปักทั้งหมดไม่ใช่ไม่ใช่ลายสกรีนนะพี่เป็นงานปักหมดเลยนะสวยมากๆพี่ดูลายนะคะแล้วตรงอกตรงนี้นะคะพี่จะแต่งเป็นลูกไม้บ่าแบบนี้ให้นะตรงนี้จะมีซับในให้ตรงลูกไม้นะเราไม่ต้องกลัวว่าคันผ้าดีมากๆงานป้ายอย่างดีด้วยกระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดเลยนะคะพี่ตรงนี้นะแล้วก็แขนใหญ่ใส่เออ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะพี่งานของสาวอวบไม่ต้องกลัวเลยนะส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้ผ้าลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในบอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆกับงานตัวนี้นะผ้าดีมากๆเลยรุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะพี่สี่สิบแปดนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะอกหน้าผ้าสี่สิบแปดความยาวยี่สิบแปดนะคะพี่แล้วก็แขนยาวสิบหกนิ้วนะคะพี่ตัวเนี้ย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยผ้าดีใส่สบายเลยและงานปักสวยๆเลยให้พี่พิเศษสองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่เอาไปแค่สองสองเก้ากับงานลินินผสมฝ้ายแบบนี้นะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวด้วยนะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมกับเรืออย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะตัวนี้จะเรียกสีขาวค่ะ ถ้ารับตัวนี้นะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะพี่ตัวนี้นะจะเหลืองแบบนี้นะคล้ายๆกับเหลืองมัสตาร์ดนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีสีเหลืองแล้วดูงานปักสวยๆเลยและสีสุดท้ายนั้นมีสามสีนะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะตัวนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสี เหลืองนะคะพี่เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้นะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ดูนะ ผ้าดีเลยลูกค้าตัวนี้คุ้มมากและสีสุดท้ายค่ะพี่ผ้าถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวแบบนี้นะ ส่วนรุ่นนี้เป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อผ้าลินินผสมฝ้ายผ้าดีมากๆลูกค้าบอกเลยว่าพี่คุ้มนะ งานนะคะพี่เป็นลินินผสมฝ้ายนะเนื้อผ้าไม่ยืดไม่มีซับในผ้าดีเลยงานตัวแพงงานนะคะพี่ตรงนี้พี่เห็นนะลายอ่ะจะเป็นงานปักทั้งหมดไม่ใช่ไม่ใช่ลายสกรีนนะพี่เป็นงานปักหมดเลยนะสวยมากๆพี่ดูลายนะคะแล้วตรงอกตรงนี้นะคะพี่จะแต่งเป็นลูกไม้บ่าแบบนี้ให้นะตรงนี้จะมีซับในให้ตรงลูกไม้นะเราไม่ต้องกลัวว่าคันผ้าดีมากๆงานป้ายอย่างดีด้วยกระดุมมุกแกะได้จริงทุกเม็ดเลยนะคะพี่ตรงนี้นะแล้วก็แขนใหญ่ใส่เออ แขนใหญ่ใส่สบายค่ะพี่งานของสาวอวบไม่ต้องกลัวเลยนะส่วนด้านหลังนะคะพี่เป็นแบบนี้ผ้าลินินผสมฝ้ายเนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในบอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆกับงานตัวนี้นะผ้าดีมากๆเลยรุ่นนี้นะคะพี่อกหน้าผ้านะพี่สี่สิบแปดนิ้วนะคะพี่ความยาวชุดความยาวเสื้ออยู่ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะอกหน้าผ้าสี่สิบแปดความยาวยี่สิบแปดนะคะพี่แล้วก็แขนยาวสิบหกนิ้วนะคะพี่ตัวเนี้ย เป็น feel ใส่สบายๆค่ะพี่แนะนำอกตั้งแต่สามสิบแปดขึ้นไปใส่สวยผ้าดีใส่สบายเลยและงานปักสวยๆเลยให้พี่พิเศษสองสองเก้าเท่านั้นค่ะพี่เอาไปแค่สองสองเก้ากับงานลินินผสมฝ้ายแบบนี้นะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะพี่ขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงสีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวด้วยนะพี่เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยสำคัญอย่าลืมกับเลืออย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะพี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะตัวนี้จะเรียกสีขาวค่ะ ถ้ารับตัวนี้นะพี่พี่พิมพ์ว่าสีเหลืองนะคะพี่ตัวนี้นะจะเหลืองแบบนี้นะคล้ายๆกับเหลืองมัสตาร์ดนะคะพี่ตัวนี้จะเรียกสีสีเหลืองแล้วดูงานปักสวยๆเลยและสีสุดท้ายงั้นมีสามสีนะถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะพี่ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นนะค่าส่งยี่สิบเก้าบาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนค่ะพี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มรุ่นนี้เป็นเสื้อลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะตัวนี้ให้พี่แค่สองสองเก้าเท่านั้นถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะ ถ้ารับสีนี้ค่ะพี่พี่พิมพ์ว่าสี เหลืองนะคะพี่เป็นสีเหลืองมัสตาร์ดแบบนี้นะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ดูนะ ผ้าดีเลยลูกค้าตัวนี้คุ้มมากและสีสุดท้ายค่ะพี่ผ้าถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีขาวนะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวแบบนี้นะ